ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกันทุกท่านด้วยนะครับแหมหายไปนานช่วงนี้ <laughs> ทำโปรเจกต์นะครับเรียนจบก็เลยต้องขยันหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ค่อยได้มาทำคลิปเลยก็วันนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตน้องกบด้วยละกันนะครับแล้วก็จะมาให้อาหารน้องกบด้วยเลยละกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงมันหรือเปล่านะครับวันนี้ <laughs> ก็ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรดีวันนี้นะครับตัดแวบไปแวบมาอยู่นี่แหละ <laughs> ก็เดี๋ยว ให้เป็นหนูแช่ละกันครับวันนี้เดี๋ยวลองให้น้องตัวนี้ เป็นตัวแรกเลยละกันมาดูว่าเขาจะกินไหมนะครับเป็นหนูอ่าไซส์ไซส์วิ่งเห็นเขาบอกว่าไซส์วิ่งนะ กบกินง่ายเขาบอกเขาบอกว่าอย่างนี้นะว่ากบกินง่ายนะกบอ่าหนูไซส์นี้ก็กินกินไหม <laughs> แลบลิ้นแลบแลบเลย กินนะครับโอ้โหดอยู่นะเนี่ยเป็นไงจัดไปลูกพี่ผมแหม ตัวนี้ค่อนข้างอ่ามีจุดเด่นก็คือมีปานกลางหลังนะครับตัวนี้ กบตัวนี้เนาะเป็นอ่ากบแอฟริกันบลูฟร๊อกเนาะ โอ้ โหดเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย เฮ้ยกระตุกหน่อยกระตุกหน่อยให้เขากลืนเร็วๆเหลือแต่หางออกมาอย่างนี้ดูหลอนๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โห มาตัวต่อไปกัน ถ้าเจ้าหันหลังอย่างนี้แล้วข้าจะให้เจ้ายังไงลือ เป็นหนูสีดำนะครับตัวนี้ หนูแช่โอ้มีหลายสีเหมือนกันหนูอะ <laughs> หลับตาอย่างนี้ไม่กินแน่นอนถ้าให้เดานะหลับตาอย่างนี้ไม่กินแน่นอนเนี่ยโยนลงไปก็ไม่เอ้ยกินเว้ยโอ้โห เป็นไง ไม่เสียหน้าลูกพ่อไม่เสียหน้า <laughs> ไม่เสียหน้าบอกเลย โอ้มีแต่หางนะมองไปที่ปากกบนะหางหนูนะ สวยงาม หรือว่าหลอนงามก็ไม่รู้ เจ้าเบิ้มนะครับตัวนี้ชื่อพี่เบิ้มนะครับเดี๋ยวมาให้อาหารพี่เบิ้มพี่เบิ้มกินไปแล้วเมื่อวานวันนี้จะกินหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองดูถ้ากินก็ ก็ดีนะจะได้มีคลิป <laughs> ยาวๆหน่อย เอ้ยพี่เบิ้ม พี่เบิ้มจัดดิลูก แหม เอามา ประเคนให้ที่ปากขนาดนี้ยังไม่คิดจะยังไม่คิดจะอ้ำเลยสักคำเลยนะพี่เบิ้ม โอ้ถ้าหลับตาส่วนมากถ้าหลับตาแล้วถอยหลังเนี่ยคือไม่เอาเลยนะ เดี๋ยวมาดู ไปให้เจ้าอู๊ดดีกว่าผมว่าเดี๋ยวเราเอาไปให้เจ้าอู๊ดกันดีกว่าเนาะ พี่เบิ้มไม่กิน นี่อู๊ดอยู่นี่อ้วนที่สุดเลยอู๊ดเนี่ยลองดู โยนลงไปก็ไม่กินนะ อู๊ดกับพี่เบิ้มนี่คือกินไปแล้วเมื่อวาน โอ้ไม่น่าเอาให้กินเมื่อวานน่าจะเอามาให้กินพร้อมกันเลยนะเพื่อนๆจะได้ดูคลิปว่ามันกินเป็นยังไงไอ้สองตัวเนี่ย อ่ะอู๊ด อู๊ดลูกพ่อ โอ้หยิ่งจังเลยไอ้อู๊ด พี่เบิ้มก็ไม่กินอู๊ดก็ไม่น่ากินละ ปะผมว่าไปให้ฮอนฟ็อกกันดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตย้ายที่ไปให้ฮอนฟ็อกดีกว่าเนาะ นี่แทแดนฮอนฟ็อกอยู่นี่ เป็นยังไงบ้างคิดถึงฮอนฮอนฟ็อกเปล่า <laughs> พูดผิดพูดถูกแล้วผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ตัวนี้ก่อนดีกว่าเนาะเจ้าตัวใหญ่ นะครับผม อ่า เป็นไงบ้างลูกพี่ เป็นยังไงมาอย่างนั้นล่ะเราอ่ะอ๋อเป็นยังไงมายังไงอ่ะเราอ่ะ เฮ้ยนี่ ให้กับมือเลยเป็นไงโอ้เอ้ยอุ้ย ก๊อบเลยเสียงก๊อบเลยเห็นเปล่า แหม ไงลูกพี่ เขาบอกว่ากินง่ายไซนี่ก็คือมีขนเป็นหนูมีขนด้วยแล้วแบบ ตัวเล็กด้วยอย่างเงี้ยกบกินง่ายแล้วขนหนูก็จะไปเหมือนเหมือนประมาณว่าไปล้างกระเพาะกบอะไรประมาณนี้แหละ ที่ผมฟังเขามานะ แต่ว่า ผมไปสอบถามมาเขาบอกเขาแนะนำให้หนูหมดเลยถ้าเป็นพวกกบอย่างเงี้ยคือมันดีต่อกบเขาบอกอย่างนี้นะ ก็เป็นหนูแช่นะครับไม่ได้ทรมานสัตว์แต่อย่างใดนะเพื่อนๆนะก็คือมันตายแล้วนะครับผมเอามาให้นะครับ หนูที่ตายแล้วมาให้เนาะ โอ้โหขี่หลังนี่เป็นโอโรจิมารุเลยกูเนี่ย เออหมดแล้วเออ <laughs> เออ มา ดูเจ้าปิกาจูกันหน่อยดีกว่าปิกาจูเอ้ย ตัวนี้ผมตัดขามันออกเพราะว่าเอาไปให้ตัวเล็กกินเอ้ยปิกาจู ไม่คำเดียว ให้ตัวเล็กนะปิกาจูนะเพราะว่าปิกาจู รู้สึกว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยกินอาหารก็เลยว่าจะกระตุ้นการกินหน่อยก็เลยให้ตัวเล็กไปก่อน แล้วก็จะให้บ่อยๆหน่อย ผอมเลยปิกาจูผมเนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ยตัวผู้นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะ มาให้เจ้าเขียวกันหน่อยดีกว่า มับเขาให้โอ้โหกบกับหนูตัวเกือบจะเท่ากันเลยเนี่ย <laughs> แหม จัดไปลูกพ่อ ค่อยๆกินนะลูกนะ ดูสายตามึงหน้าเบิร์ดกะโหลกมึงมากเลยเนี่ย <laughs> ดูทรงสวยอยู่นะ มีเขาสูงนะตัวเนี้ย เขามันสูง เห็นป่ะ ตรงตามันอะเหมือนมีเขาขึ้นสูงเลย เออ ไป เราไปตัวอื่นกันดีกว่า มันขุดหลุมดู มันขุดหลุมดิ แหม ฟองน้ำมึงก็ไม่เว้นนะ <laughs> ฟองน้ำก็ยังขุดอีก ให้เจ้าเขียวตัวที่สองกันดีกว่านะครับผม ตัวนี้ให้กินหนอนนกไปเมื่อเช้า เพราะว่ามันอึไง ผมเอาเอามันออกมาล้าง ก็เลยหยิบหนอนนกให้มันกิน ไม่รู้มันจะกินหนูเปล่า หนูก็ตัวใหญ่นะเนี่ย เออ ถ้ามันกินนี่อิ่มเป็นเดือนเลยเนี่ย ไม่กิน มาหาเจ้าฮอกกันดีกว่านะครับผม เจ้าฮอกเอ๋ย ลูกพ่อ เอ้ย ฮอกไม่เคยทำให้ผิดหวังฮอก <laughs> โอ้ย จัดไป ฮอก ฮอก จัดไปลูก เออ <laughs> ลายมันสวยนะเจ้าฮอกนะ เป็นเป็นสีเหลืองๆลงมา เป็นเหมือนเป็นแบบ ยังไงอะสามทางอะเออ สีเหลืองๆสามทางอะกลางหลังอะวิ่งเข้ามาหากัน ตัวนี้เป็นหนูด่างนะ หนูด่าง เรามาให้เจ้าเหลืองตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้กินอยู่แล้ว ตัวนี้กินง่าย อ้าวไม่กินเหรอ เฮ้ย อายเขาแล้วเนี่ย เอ้ย เออ กินอยู่ กินอยู่ <laughs> กินอยู่นะครับผม นึกว่าจะไม่กินซะแล้ว จะอายเขาซะแล้วเนี่ย อืม ก็เป็นธรรมชาติของเขานะ ในธรรมชาติเขาก็ล่าหนูกินอย่างนี้แหละ แต่ของเราไม่มีหนูเป็นให้เขาหรอก เอาหนูที่ตายแล้วนี่แหละมาให้นะครับ ก็สะดวกดีนะ เอ้ย แต่ละตัว เอ้ย หมดแล้วนี่ ลูกพี่ใหญ่เรา <laughs> เมื่อกี้ หมดไปแล้ว เจ้านี้ไม่กินอะไร เดี๋ยวลองเอาตัวเล็กให้กินหน่อย ตัวเล็กว่าก็ไม่กิน กินยากจังเลยวะ ตัวที่กินยากก็ยากยากนะ ตัวที่กินง่ายก็ง่ายมากเลย ให้กินยังไงก็กินนะ นี่ อันนี้ตัวเล็กนะครับผม เป็นตัวเล็ก แต่ว่าลืมกดถ่าย <laughs> ครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะจบไว้เพียงแค่นี้แหละนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อยากจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมมาทำให้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับผม บ๊ายบายครับ